สวัสดีครับ ผมนายอุทัย คำจ้อย รหัสนักศึกษา 62161033 หลักสูตรศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอขั้นตอนและวิธีการในการดำเนินงานศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้ครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นภาพสเก็ตนะครับ และขั้นตอนต่อมาจะเป็นการลงสีรองพื้นบนเฟรมผ้าใบในขนาด 120 x 150 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราก็จะร่างภาพตามสเก็ตที่เรามีไว้ลงบนเฟรมเลยนะครับ ขั้นตอนการทำงานของผมจะเริ่มตั้งแต่ระยะหลังมาระยะหน้าก่อนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเก็บบรรยากาศภาพรวมของภาพนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะจะเป็นการวาดลิงนะครับ จะเป็นการศึกษาจากภาพถ่ายนะครับในหลายๆมุมของลิงนะครับ เพื่อเป็นการประกอบในการวาดภาพให้ดียิ่งขึ้นครับในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับ เราจะใช้พู่กันเบอร์ 0 หรือเบอร์ 00 ในการเก็บรายละเอียดนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่เล็กๆนะครับ หรือเป็นพวกขนหรือเป็นแววตาของลิงนะครับ เราจะใช้พู่กันเบอร์นี้ครับ ครับสำหรับภาพนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ มีชื่อภาพว่าความเชื่อนะครับ จะสะท้อนความจริงของชีวิตครับ ควรหลีกเลี่ยงความลุ่มหลง ความงมงาย เพียงแต่เปลือกนอกครับ แต่จะให้เรามองเห็นถึงแก่นแท้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ โดยจะสื่อผ่านในรูปแบบของลิงนะครับ สื่อถึงความโลภ ความลุ่มหลงงมงายของมนุษย์นั่นเองครับ